เนี่ย ผมก็เห็นมีพระแปลกๆออกมาใหม่นะครับ อย่างของ ทางสาย พระรอดนะครับ พระรอดปกติแล้วจะเป็น ปางมารวิชัย ช่วงหลังนี้ก็เห็นมีปลอมเป็น สมาธิออกมานะครับ สมัยนั้น มีพิมพ์นี้อยู่หรือเปล่าก็ลองไปศึกษาดูไม่มี ก็ไม่ได้ทำไงสายนั้นบางทีเขาก็ไม่ได้ทำมา ไม่เคยมีอยู่ในอดีตแต่อยู่ๆมันมาโผล่นะหรือว่า มีตูดแหลมๆยาวๆอย่างหางปลากระเบนนะ มันตลกมากเลย แม่พิมพ์เป็นยังไง แม่พิมพ์มีลักษณะยังไงหางเป็นปลากระเบนอย่างนั้นต้องการให้ทำเป็นเหมือนพัดยศหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า อันนั้นปลอมนะครับไม่ต้องคิดมาก ไม่มีอยู่ในสารบบ ตั้งใจเจตนาปลอม ดูจากปีกข้างๆก็ได้ที่ผมบอกว่าพระถ้าพระรอดเนี่ยถ้ามีปีกออกไปปีกย้วยออกไปปีกพับเข้ามานะครับ ปีกกว้าง ปีกเกินจากใบโพธิ์อ่ะอันนั้นแหละพระปลอม กลุ่ม 1,300 กลุ่มอะไรพวกนี้ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นรอย ต่างระดับกัน รอยกรอบกระจกอันนี้เราเรียกว่ารอยกรอบกระจก เห็นรอยกรอบกระจกก็ไม่ต้องหยิบมาแล้วครับ นะก็ปลอมตั้งแต่ แม่พิมพ์แล้ว คือถ้ากระบวนการผลิตมันปลอมแล้วอ่ะปลอมตั้งแต่แม่พิมพ์แล้ว ไม่ต้องไปดูเนื้อไม่ต้องไปดูพิมพ์เราก็รู้อยู่แล้วมันปลอมแล้วนะ จะง่ายกว่าใช่ไหมครับไม่ใช่เรามานั่งพิจารณาดูเนื้อดูพิมพ์หมูไม่มั่นใจดูแล้วดูอีก ไม่ไปดูปีกก่อนนะ พระมีปีกมีกรอบขอบกระจกอย่างนั้นปลอมอยู่แล้วไม่ต้องดูแล้ว นะ เห็นหลายท่านหลายอาจารย์มาอธิบายพระอย่างมีกรอบขอบกระจกเส้นวาสนาอะไรเงี้ยเป็นพระแท้ ก็แล้วแต่ท่านนะ แล้วแต่เราด้วยนะจะนับถือก็นับถือไปแต่ว่าความรู้มันไม่ใช่คือไม่ใช่ เราต้องแยก เคารพคนก็ส่วนหนึ่งความรู้ก็ส่วนหนึ่งนะ เราอย่าไปเหมาว่าเขาเป็นคนดี เขาทำบุญทำกุศลเป็นคนดีอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ความรู้มันต่างมันความรู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่มันก็แยกออกจากความเป็นคนดีนะ คิดดีพูดดีทำดีอ่ะ แต่พระดีหรือเปล่านะ เอาที่เอามาสอนเอามาอะไรคุณต้องแยกนะแยกศรัทธาแยกความรู้ออกจากกันนะ ในการเรียนรู้อย่าไปว่าไปศรัทธาเขาแล้วเขาพูดอะไรมามันก็ดีหมด เราก็หลงหมดอย่างผมก็เหมือนกันเนี่ย นะก็อย่าไปเชื่อทั้งหมดก็ได้เพราะว่า จนกว่าเราจะรู้ความจริงว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความจริงเหตุผลมันก็เป็นความจริงหลักฐานมันก็วางอยู่บนความจริงทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดประเด็นทั้งหมดมันอยู่บนความจริง นะอันเนี้ยเรายึดเป็นหลักได้ เราเชื่อในความเป็นจริงทั้งหมดได้ นะ แต่อย่าไปยึดคนไม่ต้องมายึดผมก็ได้นะผมก็ยังบอกลูกศิษย์ว่าไม่ต้องมายึดผมเพียงแต่ว่าพยายามเรียนรู้ความถูกต้องให้ได้มากที่สุด นะ กอบโกยความรู้เอาไปใช้ แล้วก็ ส่วนเคารพจะศรัทธาอันนั้นมันอยู่ที่เราประพฤติปฏิบัติตัวต่อกัน ความรู้มันก็คือความรู้ถ้าใช่ก็ให้รับไว้ถ้าไม่ใช่ก็ทิ้งมัน เราต้องแยกนะครับแยกนะผมไม่เคยสอน พวกเขาให้มัน รวมกันหรือเหมารวมกันถ้าต้องเชื่อผมอ่ะ หรือว่าเวลาผมสอนไปแล้วไม่ใช่บอกว่า ต้องเชื่อผมนะต้องเชื่อผมนะผมว่าแต่ละคนอ่ะมีวิจารณญาณมีความคิด เขาก็สามารถรู้เองได้ว่าสิ่งที่เขากำลังเรียนรู้อยู่เนี่ยกำลังเห็นกำลังดูอยู่หูฟังเนี่ย มันสามารถพิสูจน์ได้ไหมมันตรวจสอบความจริงได้ไหม ทั้งหมดมันมีเป็นเอกภาพกันไหมนะ ถ้าใช่แสดงว่ามันก็ใช่เหตุผลมันก็บนความจริงทั้งหมดบนหลักฐานก็เห็นอยู่แล้วเราไม่พูดอะไรมากนะ แต่ถ้าความเชื่อเนี่ยมันก็จะคิดกันไปเรื่อย ถูกไหมมันก็จะคิดกันไปเชื่อว่าเนื้อแท้เชื่อว่าพิมพ์ทรงแท้ แต่เราไม่ได้เห็นหลักฐานนะหลักฐานคืออะไรเช่นแม่พิมพ์ นะเนื้อที่แท้จริงอะมันคืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยเราเดา นี่พอเดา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 กันไปสุดท้ายแล้วเนี่ย ลูกศิษย์อ่ะก็จะถามว่า อาจารย์ครับที่อธิบายพระทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ทั้งความเก่าทั้งรอยตัดตอกทั้งธรรมชาติความเก่าอะไรแบบเนี้ย ตกลงองค์ที่อธิบายเนี่ยเป็นพระแท้ใช่ไหมครับ ครับผมมั่นใจผมเชื่อว่าน่าจะแท้ครับ สิ่งเหล่านี้เป็นต้นนะครับมันไม่ได้ตอบโจทย์ถ้ามันไม่ได้ตอบโจทย์แสดงว่ามันก็ต้องมี ข้อกังขาข้อสงสัย ถ้าการเรียนรู้ว่ามันมีความเชื่อเจือปนนะ มันก็ไม่ได้ข้อเท็จจริง แค่นิดเดียวก็มันก็จะบาน นะครับนี้ในการเรียนพระแท้ที่ผ่านมาเราเรียนรู้บนความเชื่อนะเชื่อทั้งนั้นเลย เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะถ้าเรา เชื่อมีความเชื่อเจือปนปุ๊บเนี่ยเราเรียบร้อยเลยนะ คนสอนนี่ มันไปไม่เป็นน่ะ มันก็จะใช้ความเชื่อข้อที่สองข้อที่สาม หมายถึงว่าโกหกข้อที่สองโกหกข้อที่สามเหมือนเดิม คำตอบที่บนข้อเท็จจริงอ่ะบนความจริงอ่ะมันอธิบายไม่ได้เลย มันก็จะเอาเรื่องอื่นมาเปรียบเทียบเอาความจริงเรื่องอื่นมาเปรียบเทียบเช่นสมมุติว่า ความเก่าของเนื้อ ก็จะไปเอา โลหะเก่าๆมาเปรียบเทียบให้ดูลักษณะโอเคพระเก่าพระโบราณก็จะมีลักษณะเป็นยังไง สนิมของอะไรยังไงอย่างเงี้ยบางทีมันไม่เกี่ยวกัน สนิมหรืออะไรเนี่ยบางทีมันเกิดที่หลัง มันเกิดที่หลังก็ได้แล้วมันเราก็จะเอามาใช้ให้มันเป็นมาตรฐานไม่ได้หรือเราจะใช้ในการเรียนรู้ก็ไม่ได้เพราะมันอยู่เป็นเปลือกอะ พระแท้เท็จมันเราต้องดูที่องค์พระก่อนนะ เพื่อนๆต้องแยกอย่างนี้นะแท้เท็จเราต้องดูที่องค์พระก่อน แล้วไปดูรูปทรงดูพิมพ์ทรงดูเนื้อนะ ดูเนื้อเสร็จแล้วถึงจะไปดู เปลือกสิ่งที่ติดอยู่กับเขาก็คือสิ่งที่เกิดตามมาเช่นคราบ เช่นการลงรักเช่นสนิม นะอันนี้มันจะถัดเป็นลำดับถัดไปจากพระองค์นั้นแท้แล้ว แต่ถ้าพระองค์นั้นไม่รู้มันแท้เพราะอะไรนะอยู่ๆเราก็หยิบขึ้นมาขยายเนื้อดูไปเลย ส่องเนื้อดูส่องพิมพ์ทรงดู คือภาพรวมเราไม่ได้แล้วไง เมื่อภาพรวมเราไม่ได้แล้วเราส่องไปเราก็ไม่ได้เห็นว่าจริงๆแล้วองค์ที่เรากำลังส่องจ้องดูอยู่นะเป็นพระแท้หรือพระปลอม ดังนั้นเราไม่รู้ไง แต่ถ้าเรารู้ในเบื้องต้นแล้วเนี่ยภาพรวมแล้วเอ้ยไม่ได้แล้วไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ก็ ผ่านไป ถูกไหมอันนั้นคือคนรู้นะความรู้คนจะรู้ได้เพราะมีความรู้ นะ ก็อย่ามาพึ่งโกรธกันผมอาจจะไม่มีความรู้ก็ได้นะเพราะท่านก็ยังไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรเพราะผมก็ยังไม่ได้บอกว่าความจริงคืออะไร ผมก็แค่บอกว่า สิ่งที่เราเรียนรู้มามันไม่ใช่มันผิด และผมก็บอกว่ามันผิดเพราะอะไรนะ ย้อนกลับไป พระแท้ขายได้ ทุกคนก็จะอ้างว่าพระแท้คนที่เล่นพระปลอมก็อ้างว่าเป็นพระแท้ที่เซียนไม่เล่น คนที่เล่นพระแท้บางทีก็มีพระปลอมก็ช่วยกันตัดสินกันจะเป็นพระแท้ ดังนั้นเนี่ยเวลาปัญหามันอยู่คำว่าพระแท้ มันแท้เพราะอะไรอ่ะ จะบอกว่าแท้เพราะประวัติแท้เพราะเราศึกษาตำรามา ตำรามันถูกต้องหรือเปล่า เราฟังครูบาอาจารย์ความรู้ครูอาจารย์มันถูกต้องหรือเปล่า ถูกไหมวันนี้เราถึงมานั่งคุยกันนะ พระแท้เพราะอะไรเนี่ย ทุกคนก็อ้างไง ทีนี้ ต่างคนต่างไม่รู้ว่าพระแท้เพราะอะไร ก็ต้องสร้างชื่อเสียงบารมีตัวเองขึ้นมานะ บนผลประโยชน์บ้างไม่มีผลประโยชน์บ้างก็แล้วแต่ นะแล้วแต่เจตนารมณ์แล้วก็ ปณิธานของแต่ละคนนะ อย่างผมไม่มีผลประโยชน์ผมก็โอเคผมไม่ได้สนใจเรื่องผลประโยชน์ไม่ซื้อขายไม่อะไรยังไม่ได้ซื้อขายอะไร ก็ไม่เห็นในนั่นเลยไม่ใช่สร้างตัวนะ บางทีเนี่ยการเป็นครูเนี่ยคือการให้นะ ให้ความรู้บนสิ่งที่เขารู้แล้ว เราเรียกว่าเสียสละเวลาให้ด้วยความเมตตาด้วยความ ข้อเท็จจริงอันเนี้ยคนเหล่านี้เขาจะเป็นครูโดยอาชีพของเขา นะครูโดยจิตวิญญาณของเขา ก็แล้วแต่ไม่ใช่ เป็นครูเพราะจ้างมาหรืออะไรเงี้ย หรือว่ามีผลประโยชน์นะ อันนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งคนที่มีผลประโยชน์มันก็จะต้องอธิบายให้เข้าทางกับพระตัวเองเพื่อจะขายถูกไหม แล้วนี้เวลาสอนเนี่ยถ้าเขาความรู้พร่องไม่เต็มเขาก็จะใช้ความเชื่อ อันนั้นเราก็ต้องหัดสังเกตเราจะต้องเป็นผู้หัดสังเกตเองด้วย เหมือนกับ เราจะกินข้าวอ่ะนะกับข้าวอะไรเราก็ควรจะเลือกด้วยไม่ใช่กินไม่เลือก ความรู้ก็เหมือนกันไม่ใช่ว่าเราไม่เลือกเราใครให้มาผมก็เอาไปหมดอ่ะแล้วผลสุดท้ายความรู้ไปตีกันเนี่ยครูสองคนมันความรู้ไม่เหมือนกัน แล้วถามว่าตกลงครูคนไหนรู้ไม่รู้อาจารย์คนไหนเก่งไม่เก่ง ไม่รู้เหมือนกันฟังเขามาว่าคนนู้นเก่ง เก่งจริงป่ะล่ะ ก็ผมฟังเขามาเขาก็พูดดีนะเขาก็อธิบายดีนะ ใช่อธิบายเรื่องอะไรอ่ะ เนื้อเรื่องพิมพ์เรื่องความเก่าเรื่องอะไรเงี้ยไอ้ส่วนนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องของอะไรมันเป็นส่วนของอะไรที่เขาบอกว่ามันแท้ มันใช่แก่นไหมมันใช่แก่นไหมหมายถึงว่าแก่นของความรู้ไหมถ้ามันไม่ใช่มันก็เป็น เปลือกมันก็เป็นเนื้อมันก็เป็นสิ่งที่ติดอยู่กับเปลือกมันก็เป็น ถุงที่หุ้มเปลือกอะไรแบบเนี้ย เป็นนิทานนิยายที่อยู่ เหมือนลมที่อยู่รอบๆเปลือก เราแยกความสำคัญไม่ได้เลยผมถึงต้องมานั่งอธิบายว่า อะไรมันสำคัญนะอะไรมันคือแก่นกับพีเปลือก สิ่งที่ติดกับเปลือกนะอันนั้นมันถุงใส่พระนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลือก ผมว่าหลายคนนะเพื่อนๆหลายคนเนี่ย เริ่มมองเห็นน่ะมองเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยอย่าไปยึดติดอะไรเลย แล้วก็ถ้าเราอยากจะรู้ พระแท้อยู่ยังไงเราก็ต้องหาดูว่า ใครที่พูดเรื่องว่านำพาไปสู่พระแท้ได้ นะฮะไม่งั้นมันจะมีปัญหากันอยู่ตลอดไงคนนู้นก็อ้างคนนี้ก็อ้างมันก็อ้างกันทุกคนน่ะ แล้วนี่ตกลงแล้วเนี่ยอะไรล่ะมันแท้เพราะอะไรเห็นไหมครับ อย่างผมก็บอกอยู่แล้วว่าเนื้อมันไม่ใช่นะพิมพ์มันไม่ใช่นะ ความเก่าก็ไม่ใช่นะ เพราะความเก่านี่มันเกิดจากหลังที่พระผลิตแล้วถูกไหม ฟังผมดีๆนะ อย่างลักเนี่ยมันก็เกิดจากหลังจากพระผลิตขึ้นมาแล้วแต่พระแท้มันต้องไปดูตอนที่มันแท้มาก่อนแล้วมันแท้เพราะอะไรมาก่อนแล้ว ถูกไหม ถูกนะ ลักเรามาหุ้มที่หลังนะทองคำเปลวเราก็มาติดที่หลังนะคราบกู่มันก็มาเกิดที่หลังนะ ผมพยายามจะบอกท่านว่า มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยเรียนรู้ไปข้างหน้าเรียนรู้ไปข้างหน้าไม่ผมบอกว่าเรียนรู้กลับไป ไปเอาความจริงต้องกลับไปที่ต้นทางของมันนะถูกไหมถูก แต่บางคนไม่เข้าใจไงก็ออกมาโวยวายมาด่าหาว่าผมแม่งเรียนล้าหลัง ไม่ใช่การค้นหาความจริงมันต้องค้นหากลับไปสู่จุดเริ่มมันคุณถึงจะได้ความจริง นะ เรามานั่งส่องลักมานั่งส่องเนื้อมาส่องพิมพ์ อันนี้มันไม่ใช่จุดเริ่มต้นนะ เห็นไหมครับมันไม่ใช่จุดเริ่มต้นนะ เราต้องเข้าใจไง มาดูธรรมชาติความเก่ามันไม่เหมือนกันไงธรรมชาติความเก่ามันไปข้างหน้าถูกไหมอันนี้เราเรียนรู้ไปข้างหน้า ธรรมชาติความเก่ามันไม่เหมือนกันไงการเก็บรักษาดีไม่ดี กลายเป็นมานั่งทะเลาะกันอีกเรื่องเก่าไม่พอ เก่าพัง ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปเรียนรู้ นะครับวันนี้ที่ผมแชร์บทความไปทุกคนมุ่งไปข้างหน้าหมดเลย คือถ้าเราผิดองศาหนึ่งยิ่งเดินไปมันยิ่งไปกันใหญ่หลง บางคนเอารักมาอธิบายทั้งวันทั้งคืน เก่งมากเลยคุณเก่งเรื่องรัก แต่ละพระแท้ดูยังไง ไม่รู้ คนรู้จะไม่อธิบายเรื่องรัก คนรู้จะไม่อธิบายเรื่องคราบ เพราะมันเกิดที่หลังนะ ดูพระให้มันแท้ก่อนดิแล้วค่อยไปดูรักถูกไหม ดูพระให้มันแท้ก่อนแล้วค่อยไปดูเรื่องอื่นไปดูคราบไปดูอะไรก็แล้วแต่หรือไม่ต้องดูก็ได้ก็พระแท้อยู่แล้วพระแท้เป็นอย่างนี้ นะครับ เราหลงทางไง หลงทางแล้วเขาก็ด่าว่าพวกอย่าไปเชื่อใครนะคนอื่นนะพาหลงทาง คือวันนี้ก็ไม่ต้องเชื่อผมอ่ะแต่ผมจะบอกอย่างนี้ ว่าเราหลงทางกับไอ้พวกที่มาตั้งทฤษฎีพระแท้ วันก่อนผมก็โดนด่าว่าหาแดก ครับการให้ความรู้เป็นการหาแดกก็ไม่เป็นไร ก็แล้วแต่ท่านนะผมไม่อาจจะห้ามความคิดใครได้ นะ คนเราคิดไม่เหมือนกัน เพราะพื้นฐานของครอบครัวมันไม่เหมือนกันก็ดีการศึกษามาไม่เหมือนกันก็ดีการอบรมบ่มนิสัยในครอบครัวไม่เหมือนกันก็ดีดังนั้นเราก็ให้อภัยเขาไปนะ เพราะเขาไม่รู้ความจริงไงเพราะถ้าใครรู้ความจริงแล้วจะไม่เถียงผมนะ จะเคารพในความจริงนั้น ความรู้มันเรื่องนึงนะความเชื่อก็เรื่องนึง ความใช่มันก็เรื่องนึงความชอบมันก็เรื่องนึง เราต้องรู้จักแยกอ่ะแยกเป็นส่วนๆเลย เหมือนกับหมออ่ะเราชำนาญหมอตาหมอหูจมูกปาก หมอศัลยกรรมว่ากันไปนะหมอปอดตับไตไส้พุงทรวงอกว่าไป คือเราต้องรู้จักแยกแยะในการศึกษาแบบนั้นเลยแล้วเราจะรู้เลยว่าอะไรสำคัญที่สุดนะ ไม่งั้นเราไม่รู้ แม้แต่คนที่ให้ความรู้เราอ่ะเราก็ต้องวิเคราะห์เขาให้ได้พระแท้เพราะอะไร ไม่ใช่ว่าอ้างพระแท้ขายได้พระแท้ขายได้แล้วทำไมอ่ะ คนอื่นเขารู้กับคุณไหมอ่ะเขาก็ไม่รู้แล้วอันนี้ทำไงอ่ะเอาตัวเอง สร้างชื่อเสียงตัวเองขึ้นมาเขียนตำรามาเลอะเทอะ อธิบายก็เลอะเทอะ คือตัวเองยังไม่รู้เลยว่า ยังไม่รู้จักแยกเลยว่าอะไรมันสำคัญไม่สำคัญในการให้ความรู้ไง เหมือนกับที่ผมบอกพยายามจะบอกว่าแยกเป็นชิ้นๆนะนั่นไม่แยกชิ้นๆเลยพูดเหมารวมแล้วก็ไปตกลงแท้ไหมผมเชื่อว่าแท้อ่ะผมชอบ จบ เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่รู้อันนั้นมันแค่รู้จักกับรู้จำที่ผมบอกกันเมื่อวานนี้เห็นไหมมันจะวนลูป ความรู้มันก็จะเหมือนกันมันก็จะผมก็จะอธิบายได้แบบเนี้ย คือมันก็จะย้อนกลับไปก็แค่รู้จักกับรู้จำแล้วก็ ตัดสิน คือแต่ไม่รู้จริง ขออนุญาต เพราะฉะนั้นเนี่ย การเรียนรู้มันก็เหมือนกับการเราเลือกอาหาร เราจะกินมาม่าทุกวันก็ได้ แล้วแต่ เราขี้เกียจเราก็ไม่นั่นมาเราก็กินมาม่า ไม่อยากออกไปข้างนอกมันร้อนมันอะไรเราก็อยู่บ้านกินมาม่า ก็เรื่องของเราถูกไหม นี่ ความรู้มันก็เหมือนอาหาร เราก็ต้องรู้ว่าเราควรเลือกหรือไม่เลือกเลือกได้ไหมถ้ามีโอกาสเลือก เราก็หัดฟังคนอื่นบ้างนะ ไม่ว่าท่านจะเป็นเซียนใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ณเวลานี้นะผมจะบอกว่าหัดฟังคนอื่นบ้าง หลายท่านอาจสงสัยว่าเฮ้ยทำไมผมไปจี้จุดได้ทั้งหมดเนี่ย ผมรู้นะผมตรวจสอบความรู้ท่านได้ไงผมรู้ว่าความรู้ท่านไม่ใช่ไงหัดฟังคนอื่นบ้างนะ อย่าถืออัตตาตัวเองว่าตัวเองเก่งตัวเองรู้ ผมก็โดนด่ามาเหมือนกันไม่ใช่ไม่โดนนะ ผมไม่ใช่ศาสดาผมไม่ใช่นั่นความรู้เนี่ยมันทำให้คนน่ะ งดงามนะทรงคุณค่าได้ แต่ถ้าให้ความเชื่อไปอะไรเงี้ย คนรู้ความจริงเขาจะขยะแขยงและรังเกียจ กูหลงเชื่อมาตั้งนาน นะ ฟังคนเข้าใจพูดรู้เขาจะพูด อันนั้นจะทำให้เราย่นระยะเวลาในการค้นหาความจริงได้ตั้งเยอะ นะไม่งั้นเราก็จมปักดักดานไปกับ แบบนั้นนะอวิชชาแบบนั้น นะครับ คำตอบแท้เท็จนะมันไม่มีไง คำตอบแท้เท็จวันนี้มันไม่มีมันอาศัยความเชื่อความชอบของแต่ละคนและแต่ละคนทำไงก็เอาตัวเองเข้าไปรับประกันผมรับประกันแท้ครับรับประกันแท้ตลอดชีพ คนขายตายอะพระปลอมเลยอะ <laughs> ตลกดี